ซูเปอร์ไฮลูปสเปรย์หล่อลื่นอเนกประสงค์ สนใจสั่งซื้อ 02 633 5353
กลับเข้าสู่ Motoring on Air นะคะในช่วงของ Guru Motoring ค่ะอย่างที่เกริ่นกันเอาไว้ตั้งแต่ตอนช่วงต้นของรายการนะคะวันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจที่จะมาสัมภาษณ์กูรูกันนะคะโดยเฉพาะการเปิดตัว 4.0 โอ้โห
Energy 4.0
เสมือน Energy 4.0 นึกว่าเป็น
นะระบบ
iPhone
iPhone หรือระบบ
ระบบ
Android อะไรอย่างนั้นนะแต่นี่คือระบบ
Android นะคะ นี่คือ
ติดตั้ง
แก๊ส
แก๊สรถยนต์
รถยนต์นั่นเองนะคะกับแน่นอนค่ะ
นะฮะ
ประธานกรรมการบริษัท Energy Reform จำกัดนะคะวันนี้เราจะพูดคุยกับทางด้านของคุณหนึ่งนะคะคุณสุรศักดิ์นิติวัฒน์นะคะแล้วก็ยังเป็นนายกสมาคมธุรกิจก๊าซรถยนต์ด้วย
ซึ่ง ปกติเวลาเราเชิญมาคุยนี่
ค่ะ
จะมาทั้ง
มาเป็นแพ็คคู่
คู่แพ็คคู่
ค่ะ
แฝด
ค่ะ
นะคุณสุรศักดิ์และคุณสุรชัยแต่วันนี้เป็นตัวแทนคุณสุรศักดิ์หรือคุณหนึ่ง
ใช่แล้ว วันนี้เป็นตัวแทนนะคะ คุณหนึ่ง
ครับผม
สวัสดีค่ะคุณหนึ่ง
สวัสดีครับคุณตุลสวัสดีครับคุณสุชีพ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้สองคนอยู่กันสองคนครับคุณหนึ่งคุณตุ่นกับผมส่วนคุณโก้ขอหยุดวันหนึ่งครับผม
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อได้ครับยินดีครับ
ครับผม
ค่ะ
เห็นวันก่อนนี่โหเปิดตัวนวัตกรรมใหม่เห็นบอกครั้งแรก
เปิดตัวเทคโนโลยี 4.0 ครั้งแรกในไทย
ในโลกหรือในโลกหรือ
และในโลกด้วยป่ะคะ
ในโลกหรือในไทย
เรียกว่าคันเดียวและคันแรกของโลกครับ
โอ้โห
คันเดียวและคันแรกของโลกเลยนะคะ
ไม่มี
ครับเป็นไงครับตัวนี้ยังไงนวัตกรรมนี้ครับ
คือ รถยนต์คันนี้เนี่ยคอนเซปต์เราคือต้องการให้ ประชาชนเนี่ยได้รับรู้ถึงเทคโนโลยีแก๊สนี่ว่าปัจจุบันมีการพัฒนาระบบ ก้าวขึ้นไปปัจจุบันจะเห็นว่าหลายคนไม่เข้าใจว่ารถไฮบริดติดแก๊สได้ด้วยหรอ
เป็น
ค่ะ
นะครับวันนี้
คำถามที่สงสัยกัน
ครับวันนี้เราก็ทำให้เห็นว่า รถไฮบริดก็ติดตั้งแก๊สของ Energy Reform ได้เป็นอย่างดี
ครับผม
ค่ะ
โดยการพัฒนาของเราเลยใช่ไหมฮะ
และ ใช่ครับตัวซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยก็เรามีการพัฒนาขึ้นมาให้ทำงานร่วมกับระบบไฮบริดได้ไม่เพียงแต่แค่
อืม
LPG นะครับ
ค่ะ
NGV ก็ใช้ได้
คือหมายความว่าในคันหนึ่งใช่ไหมฮะ
วันนี้ ใช่ครับในหนึ่งคันเนี่ยครับมีทั้ง LPG แล้วก็ NGV ครับ
อ๋อ
คือติดให้ครบเลยนะคะ
ก็
ที่บอกว่า4นี่คือ
สี่นี่คือมี
4ใน1นี่ก็คือ4ระบบใน1คันใช่ไหมฮะ
สีเชื้อเพลิงครับเชื้อเพลิงแรกก็คือไฟฟ้า
ครับผม ครับผม
ค่ะ
นะครับเชื้อเพลิงที่สองก็คือน้ำมัน
ครับ
ค่ะ
เชื้อเพลิงที่สามก็คือแก๊ส LPG และเชื้อเพลิงที่สี่ก็คือแก๊ส
ครับผม
NGV ครับ
NGV
โอ้โหให้เลือกใช้กัน
ค่ะ
เลือก
ไม่มีหมดนะคะพี่คะ
ฮะ แล้วยังไงฮะตัวนี้มาติดตั้งยังไงฮะ
ก็ คือพื้นฐานเดิมเนี่ยรถไฮบริดเนี่ยก็จะใช้สองเชื้อเพลิงอยู่ก็คือสตาร์ทด้วยไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ฮะใช่
อ่า
แล้วพอเราเร่ง
เร่งเครื่อง
เครื่องที่รอบต่ำยังเป็นไฟฟ้าอยู่
ครับ
พอรอบสูงเนี่ยก็จะเข้าเป็นน้ำมัน
ครับ
ค่ะ
แต่พอรอบสูงเนี่ยเราตั้งระบบเป็นแก๊สครับ
อ๋
มันก็จะ
อืม
อ
จากไฟฟ้าโดดเข้าไปน้ำมันเลยไอ้โทษ
ครับผม
โดดไปแก๊สเลย
อ
อ๋อคืรับผม
ม
ทีนี้การโดดไปแก๊สเนี่ยเราก็ตั้งได้ว่าจะให้เข้า L ก่อนหรือเข้า N ก่อน
อื
อ
มื
ม
เช่นว่าสมมติผมตั้งให้เป็นให้โดดไปเข้า
ครับผม
L ก่อน
ครับ
ค่ะ
นะครับมันก็จะไฟฟ้าปุ๊บจะไป LPG เลย นะ
ค่ะ
อืม
พอ LPG หมดเราก็สามารถปรับโหมดให้ไปเป็น NGV ต่อได้เลยเรียกอีกถังหนึ่งมาใช้ได้เลย
ครับผม
ค่ะ
อ๋อ
นะครับ พอ NGV หมดคราวนี้ระบบก็จะวิ่งกลับไปหาน้ำมันใหม่
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
อ๋อค่ะ
ซึ่งทุกอย่างการทำงานของทั้ง4ระบบเนี่ยมันก็เปลี่ยนของมันได้อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องจอดรถหรือหยุดรถเลย
อืม
เรียกได้ว่า Shift on the fly ได้เลยนะครับ
ครับผม
เราสามารถกดปุ่มเลือกเชื้อเพลิงได้เลยว่าจะเป็น LPG หรือ NGV ระหว่างขับขี่ได้เลยนะครับ
โอ้โหเอ๊ะถังของ LPG กับ NGV นี่ถังขนาดเท่าไหร่ครับ
ถัง LPG ก็จะเป็นถังโดนัทนะครับใช้อยู่ประมาณ40กว่าลิตรนะครับ
อืม อืมวิ่งได้สักกี่โลครับถ้าตัวนี้
ถ้าตัวนี้วิ่งได้ประมาณ 300-400 โลครับ
โอ้โหยิ่งสองถังนี่1,000 โลนี่สบายเลยสิครับ
ก็1,000 โลครับได้1,000 โลแบบไม่ต้องเข้าปั๊มเลยฮะอันนี้
อือหื
โอ้โห
อ คือเติมเต็ม
นะ นะ
วิ่งยาวอะค่ะพี่
กรุงเทพ สุไหง
ตรงไหนเลยนะ
สบาย <laughs> นะ ถ้าไม่เจอระเบิดก่อนหรือว่า <laughs> โอ้โห
โอ้โหพี่
เรียกว่า ปั๊มน้ำมันไม่ได้เงินเลยนะฮะ
ครับโอ้โหไปกันสบายเลยนะอย่างนี้ฮะ
ค่ะแล้วเรื่องความปลอดภัยล่ะคะ
อืม
คือตรงนี้เป็นจุดที่เรา ให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษนะครับว่ารถ ไม่ว่าจะติดตั้งแก๊สทั้ง LPG หรือ NGV เนี่ยความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งก่อน
อืม
นะครับ
ค่ะ
ตัวระบบที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยวางอุปกรณ์นะครับ หรือว่าการวางท่อการเชื่อมต่อระหว่าง อุปกรณ์ทั้งสองรุ่นเข้าหาด้วยกันเนี่ยเราก็เน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นอย่างสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบวาล์วนิรภัยที่ถังแก๊สทั้ง
ครับผม
LPG ทั้ง NGV นะครับตัวกล่อง ECU เราก็จะใช้แยก2กล่อง
อืม ครับ
นะครับ
อืม
กล่องสมองกลใช้2กล่องนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ตัวรางหัวฉีดเนี่ยใช้รางหัวฉีดเดียวกัน
ครับ ครับอืม
นะครับ แล้วก็ระบบ
เอ้ย ครับ
การเดินท่อการ ระบบ safety valve ต่างๆเนี่ยเราก็ติดตั้งจนครบทุกอย่างเรียกได้ว่าปลอดภัยและมั่นใจได้ 100%
ครับผม
ค่ะ
ไอ้นี้เนี่ยติดตั้งเฉพาะในไฮบริดหรือเปล่าฮะไอ้สี่ระบบเนี่ยฮะสี่ ไอตัว Energy 4 นะฮะ
สีเชื้อเพลิงนี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับผม
จริงๆเราสามารถติดในรถที่ไม่ใช่ไฮบริดก็ได้อย่างเช่นว่าสมมติว่าคุณสุชีพขับรถน้ำมันที่ใช้น้ำมันปกติคันหนึ่งและอยากจะติดแก๊สสองแบบ
ใช่ครับ
ค่ะ
ในรถคันนี้เพราะรู้สึกว่าไม่อยาก ติด NGV ก็กลัวหาปั๊มยากติด
อ่า
ใช่ครับ
LPG ก็ กลัวว่าราคามันจะแพงเราก็ติด
ค่ะ
ครับผม
2ระบบ LPG และ NGV เข้าไปในรถคันนั้นได้เลยก็จะเป็นรถ3ระบบ
อืม
แต่เผอิญคันนี้เนี่ยมันมีเป็นไฮบริดอยู่
อืม ค่ะ
ครับ
ในตัวมันเองก็เลยเป็นรถ4ระบบไปเลย
ก็เลย
อ๋อเอ๊ะถ้าติดในไฮบริดเนี่ยราคาค่าติดตั้งเนี่ยจะสักเท่าไหร่ครับ
แตกต่างกับปกติไหมคะ
เหมือนกันเลยครับ คุณตุล ก็คือเป็นระบบ
อ๋อ
LPG หรือ NGV ที่ติดในรถยนต์ ปกติในรุ่นปัจจุบันที่ Energy Reform เรามีขายอยู่ในท้องตลาดตามศูนย์บริการของ Energy เนี่ยครับ
ค่ะ
ก็ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ
อืม
26,000 ครับ
ค่ะ
อือฮึ โอ้สอง
นะครับแล้วก็รุ่นถ้าเป็นรุ่นท็อป จะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
35,000 อย่างรุ่นที่ติด
ครับ
ค่ะ
ในตัว รถไฮบริดคันนี้เนี่ยเราจะใช้อุปกรณ์รุ่นท็อปหมดเลยก็คือรุ่น Advanced OBD
อ่
ครับผม
นะครับตัวนี้จะอยู่ที่
า
35,000
อ
ค่ะ
ื
นะครับ
มอืมอือฮึ
เกือบ 35,000 ในชุด
อ๋อ
LPG นะครับ
ครับ
ส่วนในชุด NGV ก็อยู่ที่ประมาณ 43,000
ครับผมอืม
ถ้าเรียกว่ารวมทั้ง LPG NGV ทั้งระบบเลยนะฮะทั้งรถคันนี้ก็
ค่ะ
น่าอยู่ประมาณสัก7,000 ถึง 80,000
อ่าค่ะ
อืม 7 ถึง 8 หมื่น
นะครับ
ประมาณ8
ก็ไม่ว่าจะติดในไฮบริดหรือว่าติดใน
ใช่ค่ะ
รถธรรมดาสองระบบเนี่ย
ค่ะ
เอามาใส่ด้วยกันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเนี้ยราคาประมาณนี้
ครับ ครับผม 7,000 ถึง 80,000 แต่ในความ
อืม
อืม
เป็นจริงแล้วเนี่ยคันนี้เนี่ยต้องเรียนทางคุณสุชีพแล้วก็คุณตุ่นแล้วก็แฟนๆรายการนิดนึงนะครับว่า เราทำเนี่ยไม่ได้ทำเป็นเชิงพาณิชย์
ครับผม
นะครับ
ค่ะ
เหมือนกับว่าเราต้องการที่จะ โชว์ความเป็นระบบเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ระบบแก๊สสามารถทำงานเชื่อมโยงกับตัวรถไฮบริดไฟฟ้าได้ด้วย
อือฮึ
แล้วก็สามารถใช้ระหว่าง
อืม
LPG กับ NGV รถคันเดียวก็สามารถทำได้
ค่ะ
อืม
ทำขึ้นมาเพื่อให้เป็น เรื่องเรียกว่าระบบความเทคโนโลยีความทันสมัยของระบบแก๊สให้ดู
อ๋อ
เท่านั้นเองแ
อืม
ครับ
ต่ประชาชนหรือว่าผู้สนใจทางบ้านอยากจะติดตั้งเข้าไปเนี่ยเราก็อาจจะไม่แนะนำมากนะคงเลือกไปเลยว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
LPG หรือ NGV ดูตามความเหมาะสมของท่านดีกว่า
ก็
ค่ะ
แต่ก็ยอมรับ
เลือกระบบใดระบบหนึ่งไปเลยว่างั้นเถอะ
ฮะแต่ก็ยอมรับนะฮะว่ามีบางท่านติดไปแล้วก็มีก็คือเป็นรถปิกอัพ ที่ขนส่งวิ่งต้องวิ่งทางยาวๆ
อ่า
แล้วเดิมก็ติด NGV ไปแล้วแล้วเผอิญว่าเจอปัญหากับ
ปั๊ม
ปั๊มหายาก
ครับผม
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ต่อคิวนานอะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องไปติด LPG เข้าไปใน
LPG เพิ่ม
รถอีกถังนึงมันก็เลยเป็นที่มาว่ารถปิกอัพคันนั้นเนี่ยก็มีแก๊ส2ถังเลยทั้ง
อ๋อ
N ทั้ง L
อ๋อ
อ่
มีฮะมีผู้ประกอบการบางท่าน็ทำแบบนี้อยู่
ก สามารถแก้ปัญหาให้กับ ผู้ใช้รถ
อ่าค่ะ
ได้ในเรื่องของ
ได้
ของสถานีบริการ
สถานีบริการ
ใช่ครับใช่
โอ้ก็ ทีนี้วิ่งเหนืออีสานไม่ต้องห่วงแล้ว
อ่า
เลือกได้เลยครับ
<laughs> โดยเฉพาะใต้นี่ก็สบายแล้ว
ว่าจะใช้ N หรือใช้ L
ค่ะ อันนี้ก็
ได้ทั้ง LPG ทั้งNGV
ค่ะ
นะส่วนตัวเราแนะนำหลักๆก็อย่างที่บอกคือตัวเลือกตัวใดตัวหนึ่งไปราคาก็อย่างที่บอกใช่ไหมทั้ง OBD ทั้งตัว
ค่ะ
Fastech ก็ราคาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้
ค่ะ
ครับอย่างตัว Fastech ก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 20,000 26,000 เท่านั้นเองครับ แล้วก็ขึ้นไปจนถึงตัวท็อปที่เป็นรุ่น Advanced OBD ที่ว่ากล่อง ECU สามารถปรับจูนตัวมันเองได้อัตโนมัติตลอดเวลาครับ
ครับ
อันนั้นก็คือตัวท็อปอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
35,000 36,000
เอ๊ะ ครับผมเอ๊ะในส่วนของ
เท่านั้นเอง
ค่ะ
เห็นราคาพลังงานตอนนี้เห็นบอกว่าเห็นมีข่าวว่าจะลอยตัวปรับขึ้นไปเป็น30 บาทอันนั้นยังไงฮะคุณหนึ่งครับ
คุณหนึ่งเป็นยังไงบ้างคะในฐานะนายกสมาคมธุรกิจก๊าซ
ครับคือต้องเรียนทาง พิธีกรทั้งสองท่านแล้วก็แฟนๆรายการทางบ้านด้วยว่า <coughs> ราคาพลังงานไม่ว่าจะเป็นแก๊ส LPG หรือ NGV เนี่ยนะครับ
ค่ะ
การที่ลอยตัวตรงนี้เนี่ยอยากให้ท่าน ลองฟังดูนิดนึงนะว่าราคาที่แท้จริงมันคือเท่าไหร่อย่างเช่นว่า อย่างที่คุณสุชีพอาจจะได้ยินข่าวมาว่าลอยตัวแล้วจะอยู่ที่30 บาทถูกไหมครับ
ครับผม
แต่ข่าวที่ออกมาเนี่ยเขาจะพูดเป็น30 บาทต่อกิโลกรัมนะฮะสำหรับ LPG
อืม
อืม
ทีนี้ น้ำหนักปริมาตรมันคนละหน่วยกันเพราะเราเติมใส่รถยนต์เนี่ยเราเติมเป็นลิตรใช่ไหมครับ
หน่วยวัด อ๋อฮะ
ค่ะ
ทอนมาเป็นเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าเป็นลิตรเนี่ย1กิโลเท่ากับ 1.8 ลิตรเพราะฉะนั้นราคาที่เราได้ยินมา30กิโลเนี่ยเราต้องเอา 1.8 หาร
อือฮึ
นะครับมันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ16
อืม
บาทกว่าต่อลิตร
อืม
เท่านั้น
ค่ะ
ครับ
เอง แพงไหมครับถ้า16 บาทต่อลิตร
ก็ยังถือว่าถูกกว่าน้ำมันนะคะ
ก็ยังถูกกว่าน้ำมัน
ถูกกว่าน้ำมันใช่ไหมครับ
น้ำมัน 40กว่าแล้วนะคะ
<laughs> อ่า
คุณตุ่นก็ใช้ LPG อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยัง
แล้ว
ใช้อยู่เหมือนเดิม
ยังใช้ ดีอยู่นะครับถ้าวันนี้
ประหยัด ประหยัดไปมันเยอะค่ะ
ประหยัดถ้าวันนี้น้ำมันอยู่ที่โทษถ้าแก๊สอยู่ที่16 บาทแล้วน้ำมันอยู่ที่38ถึง40 บาทคุณตุ่นก็ยังใช้แก๊สต่อใช่ไหมครับ
ครับผม
<laughs> ก็ยังต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่ายังไงก็ตามมันก็ยังเฉลี่ย60-40นะคะ
ใช่ฮะ
ยังเฉลี่ยประมาณนี้อยู่เหมือนเดิม
ใช่ ก็ยังถูกกว่านะครับซึ่งผม
ก็
ค่ะ
เองเนี่ยก็ไม่มั่นใจว่าณวันนั้นที่ราคาลอยตัวเสร็จแล้วเนี่ย ไอตัวแก๊สอยู่ที่16 บาทจริงแต่ว่าน้ำมันเนี่ยมันจะอยู่ที่37หรือ38 บาทหรือเปล่าเราไม่รู้ไงเกิดมัน
ฮะ
อืม
ขึ้นไป40 45 บาทยังไงก็ผมก็เรียนว่าก็
อืม มากกว่าเท่าตัว
ยังไงก็คุ้มกว่า
ค่ะ
อ๋อก็เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่ว่า30
นะครับ
บาทนี่อย่าตกใจจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
สูงสุดก็น่าจะอยู่ที่16 บาทต่อลิตรนะฮะ
บอลลิตนะคะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็เรื่องของศูนย์บริการตอนนี้ครอบคลุมทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดแล้วด้วยใช่ไหมคะ
เห็นบอกว่าจะมีศูนย์บริการครบวงจรก๊าซน้ำมันของเรา อันนี้ยังไงครับ
ก็อันนี้
เป็นเป้าหมายในอนาคต
ใช่ครับคุณตุ่นคุณสุชีพคือว่า
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคนะครับหรือเจ้าของรถเนี่ยก็คง อยากเห็นภาพศูนย์บริการเกี่ยวกับแก๊สที่ดูมีความเป็นมาตรฐาน
ค่ะ
นะครับ ไม่อาจจะไม่อยากเข้าบริการที่เป็นภาพเป็นอู่หรือว่าที่เขาไม่มั่นใจเพราะบางทีเนี่ย ผู้บริโภคเขารักรถใช่ไหมฮะรถเขาราคาหลายแสนหรือเป็นล้านล้านบาทเนี่ยเขาก็อยากติดตั้งบริการในศูนย์บริการที่เป็นมาตรฐานซึ่งตรงนี้
ค่ะ
Energy Reform เลยก็เรียกว่ากลับมาทำการบ้านเราคิดวิเคราะห์เราวางแผนว่าธุรกิจเนี้ยถ้าเติบโตต่อไปด้วยเนี่ยมันควรจะเป็นศูนย์บริการเฉพาะทางไปเลย
อ่า
เราก็เลยวางโครงการเป็นศูนย์บริการของ Energy Reform
ค่ะ
นะครับ โครงการนี้เนี่ยเราก็จะปัจจุบันเนี่ยเรามีตัวแทนจำหน่ายประมาณ200กว่ารายทั่วประเทศนะครับเรากำลัง
ค่ะ
เรียกว่าเชิญชวนผู้ประกอบการรายปัจจุบันให้ปรับ เปลี่ยนรูปแบบจากอู่ให้เป็นศูนย์บริการซะ
อืม
นะครับแล้วก็ เปิดโครงการกับนักลงทุนหรือผู้สนใจเกี่ยวกับธุรกิจพลังงานทดแทนแก๊สกับรถยนต์เนี่ยมาเป็นคู่ค้าเราเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการกับเราเราก็ยินดีก็คือจะมีศูนย์ที่หน้าตาเหมือนกันไม่ว่าคุณตุลจะไปใช้บริการที่เชียงใหม่หรือว่าคุณสุชีพจะใช้บริการที่สงขลาก็จะมีรูปแบบหรือหน้าตาการให้บริการมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้
ครับผม
เพื่อ
ก็
โอเค
สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคว่า
ค่ะ ค่ะ
ติดตั้งไปแล้วเนี่ยมีศูนย์บริการเครือข่ายครอบคลุม เสียที่ไหนก็รับบริการได้
อืม
ครับผม
แบบนั้นนะครับ
อืม
ก็
ดีมากๆเลย
เป็นที่อุ่นใจขึ้นฮะ
อุ่นใจ ใช่ค่ะทุกวันนี้ดิฉันก็อุ่นใจนะคะเพราะว่าทุก
เรียกว่า
<laughs>
วันนี้
<laughs>
นี่ มีอะไรก็ยังอ๋อ Energy Reform ก็ยังมี
ใช่ฮะ
ศูนย์บริการบ้างยังสามารถที่จะไปดูแลระบบแก๊สของตัวเองได้ต้องยอมรับว่าบางทีเป็นผู้หญิงขับอย่างเงี้ยก็
อ่า
ครับผม
อันตรายด้วยนะคะแต่อย่างนี้ก็อุ่นใจกันได้นะคะยังไงวันนี้ขอบคุณคุณหนึ่งมากๆนะคะคุณหนึ่ง
อืม อ่ะอ่ะ
ยินดีครับ
สุรศักดิ์นิติวัฒน์นะคะกับเทคโนโลยีใหม่ๆตอนนี้ ใครที่มีรถไฮบริด
ใช่
มั่นใจได้แล้วล่ะเราเลือกติดได้ละ
ฮะถ้ายังประหยัดไม่พอ
นะคะ ถ้ายังประหยัดไม่พอ
ถ้ายังไม่แบบไม่พอก็ติด
นะคะ
<laughs>
แก๊สได้ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกคุณหนึ่งก็แนะนำให้ใช้ระบบใดระบบหนึ่งถ้าเกิดรถทั่วไปหรืออะไรก็เลือกไปเลยดีกว่า
เลือกไปเลย นะคะ
ครับผม
ใช่ครับคุณสุชีพ
LPG ก็ได้ นะคะหรือว่า CNG ก็ได้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณหนึ่งครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่า ก็ครบถ้วนเนาะ
ครบถ้วนกระบวนการ Energy Reform ศูนย์เขาเยอะสาขาเขาเยอะนะคะก็
200 กว่าตอนนี้
เยอะนะก็ลองไปตรวจสอบกันดูนะหลายๆคนก็ชอบถามตุนมาเหมือนกันว่าโอเคไหมดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะก็โอเคนะคะก็
ครับผม ครับผม อ่า
ฝากไว้ อีกหนึ่งเรื่องวันนี้ที่นำมาฝากกันพี่ชีพเราเวลาหมดแล้วหรือเปล่าเราจะอดเล่นนี่แล้วดิ
หมดแล้วครับ
งั้นยกไว้แล้วกันนะสัปดาห์หน้า
ฮะ
งดด้วยค่ะสัปดาห์หน้ามีงาน พระอาทิตย์แฟร์อ๋อเดี๋ยวเบรกทีกลับมาเล่นเกมเหรออ่ะ
ฮะ อ๋อ
งั้นพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับผม